สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอล้านดวง หนึ่งเก้าห้าเก้า อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาในแรนดอมที่ว่า สิ่งที่เขาอยากบอกคุณในตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณในตอนนี้ โอ้โห สิ่งที่เขาอยากบอกคุณในตอนนี้ คนคนนี้รู้สึกว่าการที่คุณกับเขาไม่ได้เจอกัน การที่คุณกับเขาไม่ได้ติดต่อกัน การที่คุณกับเขาห่างไกลกันน่ะ นะ มันทำให้เขาอึดอัด มันทำให้เขาแบบ รู้สึกเสียใจอ่ะนะ มันทำให้เขา ไม่เป็นตัวของตัวเอง คนคนนี้ คนคนนี้ค่อนข้างจะ เป็นคนที่เก็บกดนะ เป็นคนที่ค่อนข้างไม่ค่อยชอบเปิดเผยอะไรให้ใครๆรู้ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูงนะ เขารู้สึกว่าตั้งแต่ไกลจากคุณไม่ได้เจอคุณอ่ะนะ เขารู้สึกว่าเขายัง move on ไม่ได้ คุณกับเขาน่าจะมีปัญหาทะเลาะกัน น่าจะมีปัญหา คำพูดนะ อยู่ๆก็ตัดกัน อยู่ๆก็เงียบหายกันไป เขารู้สึกว่าเขา เขาไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนนะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันเปิดเผยไม่ได้เนาะ จนเขารู้สึกว่าเขาอึดอัด เขา มันมีการบล็อกกันด้วยนะ คุณสองคนอ่ะ มันมีการบล็อกการสื่อสาร มันมีการบล็อกกันทางโซเชียล นะ คนคนนี้รู้สึกว่ายัง ยังอยากติดต่อคุณอ่ะนะ ไม่รู้จะทำยังไงนะ มันอาจจะไกลกันด้วยเนาะ บางคนต่างกันถึงไกลถึงต่างชาติเลยอ่ะ ถ้าไม่ใช่ต่างชาติก็ อยู่ห่างกันอ่ะเนาะ ไม่ใช่ว่าจะ เดินทางมาหากันง่ายๆนะ คนคนนี้อาจจะมีความต่างกับคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้ค่อนข้างมีหน้าที่การงานสูงนะ อยู่ในจุดที่ดี อยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นสเตรสแล้วก็ แปดดาบอ่ะ เขารู้สึกว่าเขาไม่กล้าเปิดเผยในสิ่งที่เขาคิด ไม่กล้าพูดในสิ่งที่เขาคิดนะ กลัวจะกระทบอะไรหลายๆอย่าง เออ คนคนนี้รู้สึกว่า ตั้งแต่ไม่มีคุณอ่ะนะ เขา เขาเสียใจนะ เขารู้สึกว่ามันตัดก็ตัดไม่ได้ไง เห็นไหมมันทะเลาะกันแน่ๆ อยู่กับคุณแล้วมัน คุณทำให้เขา คุณทำให้เขายิ้มได้นะ คุณทำให้เขามีความสุข คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขา เขาเป็นเด็กอีกครั้งอ่ะสเตนอ่ะแม่หมอว่าอาจจะเป็นคนที่ต่างกันเนาะ เออไม่ต่างวัยก็ไกลจากกันนี่แหละแม่หมอว่าหรือว่าเจอกันยากหรือคนคนเนี้ย ค่อนข้างที่จะเห็นไหมค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าคุณ คุณมีอิทธิพลกับจิตใจเขาอะนะ เห็นไหม เขารู้สึกว่าเขาต้องทำยังไงอ่ะที่จะได้เจอคุณอีกครั้งทำยังไงที่จะได้ติดต่อคุณอีกครั้ง อืมเขารู้สึกเสียใจนะที่ ที่ทะเลาะกันแล้วก็เงียบหายอ่ะจนรู้สึกว่าเขาอยากจะขอโทษคุณอ่ะรู้สึกว่ายังอยากจะกลับมายังอยากให้คุณกับเขาอยู่ใกล้ๆกันเห็นไหม คุณมีเสน่ห์กับความรู้สึกของเขามีเสน่ห์กับใจเขามากๆจนเขารู้สึกว่าเขาตัดไม่ได้ไง เออตอนเนี้ยคุณมั่นใจคุณมีเสน่ห์คุณมีมีแรงดึงดูดอ่ะ อืม จนคนคนนี้รู้สึกว่า มันหึงหวงอ่ะนะมันนิ่งมันเงียบก็จริงแต่ว่ามันหึงหวงอ่ะ สำหรับใครบางคนก็เคยอยู่ใกล้ๆกันแล้วอ่ะนะ ถ้าถ้าแม่หมอว่าถ้าคุณสองคนอยู่ไกลกันว่าแบบติดต่อออนไลน์อะไรประมาณเนี้ยถ้ายังไม่เคยเจอกันนะ เรารู้สึกว่าเขาอยากจะเดินทางมาหาคุณตอนนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้เลยอ่ะ นะอยากจะอยากอยู่ใกล้ๆคุณอ่ะอยากมีโมเมนต์ที่แบบอยากอ้อนคุณอยากซบคุณอ่ะ แต่ถ้าคนเคยเจอกันแล้วอ่ะเขารู้เขารู้สึกว่าเขาเขาคิดถึงโมเมนต์ที่อยู่ใกล้ๆคุณตลอดเวลาเลย คนคนนี้รู้สึกว่า คุณทำให้เขาไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนคนคนนี้ค่อนข้างเก่งนะ ค่อนข้างถ้าเขาเป็นคนธรรมดานะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอีโก้ ค่อนข้างที่ไม่ค่อยที่จะยอมใครค่อนข้างที่จะ เอาแต่ใจตัวเองด้วยซ้ำอ่ะคนคนเนี้ย แม่หมอว่าไกลกันแน่ๆนะมันมี Nine of Swords Strength แล้วก็ แปดดาบแต่ยังรู้สึกว่าต่างคนต่างตัดกันไม่ได้ต่างคนต่างเอาออกจากหัวไม่ได้นะคนคนนี้กลัวกลัวภาพลักษณ์ด้วยเขาอยู่เขาอาจจะอยู่ในองค์กรที่ดีก็ได้นะคะ หรือว่าจุดที่เขาอยู่อ่ะ เขายังทำอะไรที่มัน เขายังทำอะไรที่เขาเป็นเป็นอิสระไม่ได้อะเนาะเขาอาจจะติดเรื่องปัญหาภาระติดเรื่องปัญหาการเงินติดเรื่องภาพลักษณ์ของเขาอ่ะมันต้องดูดีตลอดเนาะเห็นไหม ถ้าเขาทำตามใจตัวเองอะไรประมาณเนี้ยเนาะ เขาก็อาจจะสูญเสียอะไรหลายๆอย่างก็ได้นะคะเห็นไหมตอนเนี้ยนะเขารู้สึกว่ากดดันเครียดมากๆความสัมพันธ์เนี่ยทั้งคุณและเขาอ่ะ มันอาจจะเงียบมันอาจจะหายกันไปแล้วแหละนะแต่ว่าเขารู้สึกว่ามันยังตัดกันไม่ได้มันยังรู้สึกว่า มันวนเวียนมันคิดถึงกันตลอดเวลาเนาะ อืมเห็นไหม หนึ่งถ้วยอ่ะอยากจะบอกความรู้สึกที่มันอยู่ข้างใน คนคนเนี้ย แม่หมอว่าเขาก็เสียใจไม่แพ้คุณนะ แต่ว่าเขาก็ไม่รู้สึก เขาก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรมากไง อืม เขาอยู่ในจุดที่เขาทำอะไรไม่ได้เลยคนคนเนี้ย ภาพลักษณ์อะเขาต้องดูดีตลอด เขาเสียใจนะที่เคยมีคำพูดที่ไม่ดีกับคุณ เคยมีคำพูดที่ทำร้ายจิตใจคุณ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้คุณให้อภัยเขา อยากจะติดต่อคุณเดี๋ยวแม่หมอขอขยาย Nine of Swords สิ เนี่ยเห็นไหม อยากจะเดินทางมาหาคุณน่ะ โอ้ เห็นไหม คนคนนี้รู้สึกเสียใจนะ รู้สึกอยากจะเคลียร์ รู้สึกอึดอัด รู้สึกอยากพูดให้หายข้องใจ รู้สึกอยากจะทำยังไงก็ได้ให้คุณกลับมามีความรู้สึกดีๆกับเขาเหมือนเดิม เห็นไหม สองเหรียญแล้วก็ Page of Cups เนี่ย อยากให้คุณเป็นคนที่รู้สึกดีกับเขาเหมือนเดิม ไม่อยากให้คุณเป็น ไม่อยากให้คุณมองเขาใน ในทางที่ไม่ดีอะไรประมาณเนี้ยนะ ตอนนี้คุณกับเขาน่าจะมีปัญหาความไม่สบายใจ น่าจะมีปัญหาการอึดอัดใจอ่ะ เลยเลือกที่จะเงียบ เลยเลือกที่จะจบ มันก็เลยรู้สึกว่ามันคาราคาซังกันนะ บางคนจบกันไปนานแล้วเงียบกันไปแล้ว แต่รู้สึกว่า ยังรอ ยังรอข้อความ ยังรอการติดต่อสื่อสารของกันอยู่เลย Nine of Swords แม่หมอว่าก็เป็นไพ่ Take Action เหมือนกันนะ สำหรับใครบางคนอาจจะได้รับข้อความเร็วๆนี้ หรือเขาอาจจะเดินทางมาหาคุณเร็วๆนี้ก็ได้นะ จะมีคนเดินทางมาง้อคุณนะ อืม ถ้าคุณรออะไรบางอย่างนะ คุณจะได้รับ อืม คุณจะได้รับข้อความ คุณจะได้เจอใครบางคนน่ะ ที่เขารู้สึกว่าเขาลืมคุณไม่ได้ เขาตัดคุณไม่ได้นะ คนคนนี้อยู่กับคุณแล้วมันมีความสุขที่สุดนะ อยากจะเจอคุณนะ สำหรับใครบางคนถ้าเพิ่งคุยออนไลน์กัน เพิ่งพบเพิ่งเจอเพิ่งมีความรัก คนคนนี้รู้สึกว่าไม่อยากให้คุณหายจากการติดต่อนะ เนี่ยเห็นไหม ถ้าข้อความคุณหายอ่ะ เขาจะแบบกระวนกระวายใจมากๆอ่ะนะ เขารู้สึกว่าเขาคุณมีอะไรหรือเปล่า คุณเป็นอะไรหรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ยนะ เห็นไหม ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะอารมณ์ร้อน ค่อนข้างที่จะตัดสินใจเร็วนะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะ คนคนนี้ สเตรนราศีสิงห์นะ เป็นแบบธาตุไฟเนาะ เมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ แล้วก็ดาบเมถุนตุลกุมนะ เป็นธาตุลมนะ แต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะ ทำอะไรคิดอะไรนี่จะรอบคอบเป็นพิเศษกลัวไปหมดอ่ะคนคนนี้รู้สึกกลัวอะไรไปหมด กลัวว่าตัวเองต้องเสียชื่อเสียงกลัวว่าตัวเองต้องสูญเสียเงินทองกลัวว่าตัวเองต้องสูญเสียอำนาจสูญเสียตำแหน่งสูญเสียสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะความสัมพันธ์ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันไม่สามารถเปิดเผยได้คนคนนี้เขาเขายังตัดคุณไม่ได้หรอกนะแต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะออกมาจากจุดที่เขาอยู่ได้นะคะเขาอาจจะมีปัญหาการเงินก็ได้นะบางคนอาจจะรอเคลียร์อะไรหลายๆอย่างก็ได้นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดู เขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างคะเขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างคะ โอ้โห karmic relationship คุณสองคนอ่ะมันตัดกันยากนะ มันอาจจะเจอกันในวันที่สายไปก็ได้ karmic อ่ะมันเป็นกรรมที่ทำร่วมกันเนาะ อืม บางคนรู้สึกว่ามันเป็นทุกข์นะความสัมพันธ์เนี่ยมันอยากจะอยู่ด้วยกันก็ได้นะคะแต่ว่ามันมี เห็นไหมเขาอยากจะอยู่ใกล้ๆคุณอ่ะนะ ไม่อยากจะให้คุณกับเขาต้องห่างกันไปนะแต่ว่ามันเป็น karmic ไงคะแม่หมอว่ามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มันอยากตัดก็ได้เนาะแต่ตัดกันไม่ได้เขาก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันนะคนคนเนี้ยขนาดเขาอยู่ในในจุดที่ดีแล้วนะ เออเขายังรู้สึกตัดคุณไม่ได้คุณก็เหมือนกันนะคุณยังคิดถึงเขาตลอด ยังวนเวียนคิดถึงเขาตลอดนะคุณมีอิทธิพลกับใจเขาเหมือนกันนะคนคนเนี้ย เขาเป็นคนไม่ธรรมดานะคนคนนี้เก่งมีความสามารถ แต่เขารู้สึกว่าคุณเก่งกว่า <laughs> คุณเอาเขาอยู่คุณสะกดอารมณ์เขาคุณสะกดความรู้สึกเขาได้อะมันทำให้เขาแบบ อืมมันมันทำให้เขาปกติเขาเป็นคนที่เงียบๆนะเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยกล้าที่จะพูดอะไรประมาณเนี้ย เออคุณทำให้เขารู้สึกว่า เออคุณ มัน เออเขาเรียกอะไรนะมันอยากให้เขากลับมามันทำให้เขารู้สึกอยากติดต่อคุณอะไรประมาณเนี้ย อืมคนคนนี้เขาเคยเขาเคยเจอแต่คนที่ ค่อนข้างที่จะเอาใจเขาค่อนข้างที่จะง้อเขาอะไรอย่างเงี้ย นะ เห็นไหมพอคุณพอคุณเงียบหายไปพอคุณไม่คุยกับเขาจริงๆเขาก็อยาก เดินทางมาหาอยากจะมาขอโทษถ้าคนที่เพิ่งคบเพิ่งคุยออนไลน์กันนะ คนคนเนี้ยโอ้โห อยากจะติดต่ออยากจะคุยกับคุณตลอดไม่อยากให้คุณเงียบเลยเดี๋ยวก็เดินทางเพราะถ้าคุณเงียบนะเขาจะแบบ เออจะแบบอยากเดินทางมาหาอยากมาหาบางคนแบบอยากจะมาหาตอนนี้เวลานี้เลยเห็นไหมอยากจะมีช่วงเวลาดีๆอยากจะพูดคุยอ่ะ Coffee Cup นะ เออ อยากจะอยู่กับคุณนะ Mirror มันเป็นกระจกเนาะความสัมพันธ์เนี่ย มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันต้องมีการทบทวนนะทั้งคุณและเขาอะนะทั้งมันมีใครบางคนที่ยังส่องกันอะยังลืมกันไม่ได้ Girl with Snake เห็นไหม ยังอยากกอดรัดฟัดเหวี่ยงยังอยากแบบยังอยากอยู่ใกล้ๆกันอะนะคะไม่อยากคุณมีแรงปรารถนากับเขาเนาะเอออยากอยู่ใกล้ๆคุณอันนี้ก็ Coffee Cup อีก เนี่ยนาฬิกา Lighting สำหรับใครบางคนเห็นไหมเป็นคนเก่งเป็นคนไกลเป็นคนที่ต้องบินอ่ะนะเป็นคนที่มีชื่อเสียงด้วยนะแม่หมอว่า Lighting อ่ะเขาอาจจะอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จมีหน้าที่การงานดีก็ได้นะอืมเห็นไหมเขาอยากจะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันพัฒนามันเปลี่ยนแปลงมันมี clock อ่ะมันมีนาฬิกาน่ะแสดงว่ามันต้องใช้เวลานะความสัมพันธ์เนี่ยมันเร่งรีบไม่ได้นะอืมหรือคนคนนี้ไม่อยากจะช้าแล้วนะอยากจะผูกมัดคุณนะอยากจะเจอคุณเร็วๆมันมี lighting ไง palm palm tree อยากจะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันแข็งแรงไม่อยากจะให้คุณกับเขาอ่ะมันจบกันเนาะอยากจะโอ้ passion เขามีความหลงไหลเขามีความต้องการคุณอ่ะเห็นไหม love call อันนี้ก็แว่นตาอีกโอ้คนคนนี้เขาคิดถึงคุณตลอดเนาะอยากจะบอกรักอยากจะบอกความคิดถึงยังคุณยังมีแรงปรารถนาเขายังมีความหลงไหลคุณมากๆนะ passion อ่ะเขาต้องการคุณนะรู้สึกว่าคิดถึงทีไรอ่ะเห็นไหมไฟมันเขาเรียกอะไรนะไฟมันอยู่ในใจอ่ะแสดงว่าคุณยังเป็นความต้องการของเขานะเออเห็นนี่ love call อีกอันนี้ passion นี่ love call อันนี้แว่นตาแสดงว่าต้องการความชัดเจนอ่ะนะอยากจะให้คุณกับเขาได้มี moment ที่อยู่ใกล้ๆกันได้คุยกันได้มองตากันอะไรประมาณเนี้ยอยากให้ความสัมพันธ์เนี่ยไม่ต้องแบบคอยส่องคอยดูกันอะไรประมาณเนี้ยเนาะอยากจะพัฒนาให้มันดีขึ้นนะอยากจะบอกความรู้สึกคุณจะได้รับข้อความจากใครบางคนนะคะนี่เห็นไหม Knight of Swords แม่หมอว่าอันนี้มัน love call อีก passion อีกแสดงว่าคนคนนี้คิดถึงคุณมากๆเนี่ยเขาอยากได้ยินคำพูดของคุณอ่ะอยู่กับคุณแล้วมันมีความสุขที่สุดคุณเป็นคนที่ใช่นะเนี่ย yes เออเห็นไหมอาจจะต่างวัยกันหรืออาจจะจบกันไปแล้วก็ได้บางคนเคยแต่งงานกันแล้วเคยอยู่ด้วยกันแล้วนะคะแต่จบกันไปแล้วนะอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่อยากให้คุณให้อภัยอ่ะอืมอาจจะเป็นคนทางไกลนะคนคนนี้บางคนเพิ่งเจอกันจริงๆนะคิวปิดเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณไม่อยากให้คุณกับเขาอ่ะต้องต้องมีเรื่องปิดบังกันอ่ะนะอยากให้คุยกันดีๆอยากให้มีเรื่องอะไรก็แบบเปิดใจคุยกันอ่ะเนาะตอนนี้คุณกับเขาอาจจะใส่หน้ากากเข้าหากันก็ได้นะเขารู้เขารู้เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณมีมีเรื่องปิดบังเขาก็ได้เนาะไม่เปิดเผยอะไรเงี้ยแล้วมันมีแปดดาบมาเนาะอาจจะมีใครบางคนที่รู้สึกว่ากลัวกลัวที่จะเปิดเผย อืม กลัวที่จะพูดอะไรออกไป กลัวที่จะทำอะไรอ่ะ มันมันกลัวไปหมดเลยอ่ะ นะ เห็นไหม ตอนนี้เขาไม่ได้มีความสุขอย่างแท้จริงนะ จุดที่เขาอยู่อ่ะ อืม เขารู้สึกว่า เขาต้องแสดงอ่ะ เออ ต้องแสดงความเข้มแข็งอ่ะ แต่ในใจอ่ะ โอ้ เขารู้สึกว่าตัดคุณไม่ได้หรอกนะ อืม อาจจะด้วยหน้าที่การงานของเขาเนาะ ภาพลักษณ์ของเขาต้องดูดี ดูเข้มแข็ง ดูสตรอง ดูอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม สเตรนอ่ะ นะ แต่ความเป็นจริงอ่ะ โอ้ เขาค่อนข้างที่จะคิดมากนะ ยังตัดคุณไม่ได้หรอก ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ แม่หมอว่า มัน มันอยากจะเดินออกมาตอนไหนก็ได้นะ มันไม่ มันไม่มีใครที่จะไปคอยบังคับนะ เออ แต่ว่ามันเป็นภายในจิตใจแค่นั้นเองอ่ะ ที่มันยังตัดไม่ได้ มันตัดความรู้สึกไม่ได้ไง มันยังวนเวียนคิดถึงกันตลอดเนาะ สำหรับใครบางคนก็อาจจะมีคนที่ ที่คอยหึงคอยหวงที่คอยจำกัดเขาก็ได้เนาะ เออ การที่เขาจะได้เจอกับคุณอ่ะ มันยากไง คนคนเนี้ย อืม หรือคนคนนี้อยากจะมีคุณ อยากจะอยู่ใกล้ๆคุณเนาะ ไม่อยากจะให้คุณกับเขาอ่ะ ต้อง ต้องไกลกันอ่ะนะ การที่จะได้เจอกันมันยากด้วยนะคะ เออ อยากจะมีความทรงจำดีๆกับคุณอ่ะนะ คนคนนี้ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณบ้างคะ เนี่ยเขารู้ เขารู้สึกว่าฉันรู้ว่าฉันล้ำเส้นคุณ โอ้ มันมีคนล้ำเส้นหรือเปล่า มันมีคนรู้สึกว่า เนี่ยเขาบอกว่าเขาหวังว่าเขาจะปฏิบัติกับคุณดีขึ้นเนาะ เห็นไหมที่ผ่านมาน่ะ เขาอาจจะ เขาอาจจะใช้อารมณ์คุยกับคุณก็ได้เนาะ บางทีคุณเงียบก็ปล่อยให้คุณเงียบอะไรประมาณเนี้ย เออ พอตอนนี้รู้สึกว่ายังอยากจะกลับมานะ เนี่ย เห็นไหม เขาอาจจะมี เห็นไหม เขาบอกว่าเขา เขาไม่ว่าง ไม่ว่างในที่นี้เขาอาจจะไม่ค่อยว่างก็ได้นะคะ อาจจะเรื่องการงานหรือว่า เขาหรือคุณอาจจะไม่โสดแล้วอะไรประมาณเนี้ย มันมีได้หลายความหมายนะ อืม คุณคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตฉัน โอ้ แสดงว่าเห็นไหม คุณคือคนที่แบบเขาคิดถึงที่สุด เขาตัดคุณไม่ได้ เราจะอยู่ด้วยกันอีกครั้งเห็นไหม คนที่คนเคยจบกันไปแล้วแน่ๆนะ อยากกลับมานะ คนคนนี้ อืม เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะ ชีวิตฉันไม่ได้เป็นอย่างที่เธอเห็นทั้งหมดเห็นไหม เห็นไหมเขาเขาแสดงนะเนี่ย เออเขาที่จริงอ่ะมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เขายังปิดบังคุณหรือคุณก็ได้เนาะ เออมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เก็บไว้ข้างในต่างคนต่างยังไม่เปิดเผย เออเห็นไหมเนี่ย ชีวิตฉันไม่ได้เป็นอย่างที่เธอเห็น แสดงว่าถ้าคุณเห็นก็ว่าเขามีความสุขดีเขาสบายดี เออมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเห็นนะเขาก็รู้สึกว่าเขาตัดคุณไม่ได้เขาก็เสียใจเหมือนกันนะ ฉันหวังว่าสิ่งต่างๆจะแตกต่างกันเห็นไหมเขารู้สึกว่าถ้าเขาเขาเขากลับมาน่ะ เออมันหวังว่ามันจะพัฒนาดีขึ้นนะคุณกับเขาอาจจะมีความต่างกันก็ได้นะคะ Strength เนี่ย อืมไม่ต่างที่วัยก็ฐานะหรือไกลกันก็ได้นะ อืม บางครั้งเห็นไหมตื่นนอน เออ ตื่นนอนเขาก็คิดถึงคุณนะคนคนนี้ เห็นไหมเขาตัดเขาตัดคุณไม่ได้หรอก มันมีคนที่ ที่คุณรู้สึกว่าเขาไกลจากคุณไปแล้วเขาบล็อกกับคุณไปแล้วเขาหายจากคุณไปแล้วอ่ะ เขายังลืมคุณไม่ได้นะคะ ด้วยมันมี หนึ่งถ้วยแล้วก็ Nine of Swords แล้วก็ Strength แล้วก็ แล้วก็แปดดาบอ่ะ มันรู้สึกว่ามันจะมีคนกลับมานะ มันรู้สึกว่ามันจะมีคนกลับมา มันมีคนคิดถึงคุณ มันมีคนทรมานเหมือนกันที่ไม่ได้เจอคุณอ่ะ ไม่อยากให้คุณเงียบนะ อยากให้คุณกับเขาได้ ได้คืนดีกันอ่ะ เขาอยากจะขอโทษคุณนะ อยากจะง้อคุณอ่ะ อยากจะมีสิ่งดีๆให้คุณ อยากจะเอาใจคุณอ่ะ คนคนเนี้ย อยากให้คุณกลับมาอ้อนเขาเหมือนเดิม อยู่ใกล้ๆเขาเหมือนเดิมอ่ะ เนี่ยเขาบอกว่าฉันรอสัญญาณจากคุณเห็นไหม เออ เห็นไหมเขาไม่กล้านะ คนคนเนี้ย ฉันกำลังจะเป็นคนที่ดีขึ้น เออ แสดงว่าที่ผ่านมาน่ะ เขาเป็นคนที่แบบ ฉันหวังว่าคุณจะยกโทษให้ฉันในวันหนึ่งเห็นไหมที่แม่หมอบอก Eight of Cups อ่ะ อยากให้คุณยกโทษนะ เออ แสดงว่ามันมีประเด็นที่แบบทะเลาะกันเนาะ อยากเป็นมากกว่าเพื่อน เห็นไหมเขา อืม อืม คนคนนี้อยากให้คุณยกโทษให้เขานะ เดี๋ยวเขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะ โอ้ เขาบอกว่า อยากให้คุณอ่ะฟังเสียงหัวใจตัวเอง เนี่ย listen to your heart เนี่ย อยากให้คุณฟังเสียงหัวใจตัวเองว่าตอนเนี้ยหัวใจคุณคิดยังไง คุณยังต้องการเขาอยู่ไหม เนี่ย เขาบอกว่าเขาขอเวลาได้ไหม ขอเวลาอีกได้ไหม อยากอยู่กับคุณอ่ะ อืม ขอเวลาอีกครั้งได้ไหมก็ได้นะคะ เนี่ยเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะ I think so yes เนี่ย เนี่ยเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ของเขานะ เนี่ยเหมือนไพ่ใบนี้เลยเห็นไหมในเสื้อมันก็ขึ้น yes เออ แสดงว่าเขาพยายามที่จะทบทวน พยายามที่จะฟังหัวใจตัวเองแล้วคุณเป็นคนที่ใช่ที่สุด โอ้ แสดงว่าคนคนนี้เขาชอบคุณนะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าเพิ่งคุยกันนะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะ แต่ว่าตอนนี้เขาต้องตัดสินใจเขาต้องแบบ เขาเรียกอะไรอะเคลียร์อะไรหลายๆอย่างก่อนนะ ถ้าคนที่จบกันไปเงียบหายกันไปไกลกันอาจจะมีการติดต่อจะมีการเดินทางมาหานะเขายังตัดคุณไม่ได้ลืมคุณไม่ได้เห็นไหม Listen to your heart เนี่ยเขาอยากให้คุณทบทวนเหมือนกัน เห็นไหมเขาเขาบอกแล้วว่าคุณเป็นคนที่ใช่ของเขานะอะไรประมาณนี้นะ ค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ